ก็เป็นเอ่อเป็นเครื่องเครื่องของคนในเขตหมู่บ้านใกล้เคียงกันครับเอามาซ่อมฝากมาซ่อมครับ แต่ว่าบ่ได้ซื้อน้ำผมดอก อันนี้ผมเห็นสาเหตุแล้วนะครับ ผมถึงจะทำคลิปนะครับ <laughs> ผมที่บอกให้ฟังนะครับ อาการของมันคือว่าเครื่องตัวนี้นี่มันมันเร่งเร่งไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เขาไปให้ช่างซ่อมแถวบ้านซ่อมให้ อ่าสร้างซ่อมแถวบ้านก็ไปทำการเปลี่ยนคาบูซะ อ่าเปลี่ยนหลายอย่างนะครับเนาะแต่ว่า มันเป็นเส้นมันเป็นเส้นผมบังภูเขาครับนะ เขาเริ่มคิดในขอตรงทอนี่ไปครับ ตรงทอยเสียเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมเครื่องมันถึงปรับจูนอ่าคาบูซื้อมาใหม่ใส่ใหม่แล้วปรับจูนแล้วทำไมมันถึงเร่งไม่ขึ้นนะครับ มาเบิ่งกันผมสีเบิ่งครับ นะครับ ผมสีเบิ่งเด้อนี่ครับ นะ เนี่ยตรงซอยเสียครับ ไอ้เครื่องนะครับ เครื่องที่ว่าซื้อไม่ใหม่เนี่ยอ่ามันมันมีหลายยี่ห้อนะครับ ที่ว่าเขาอั้นปิดกั้นกำลังแรงม้าไว้ครับ นี่ผมจะเบิ่ง เนี่ยครับ นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้อง